ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
หลังจากหนุ่มเจมส์ อาทิตย์ไปขึ้นเวทีหมอลำเสียงวิหกเป็นหมอลำแบบเต็มตัวพักใหญ่ ก็เลยขอเอาใจแฟนๆสายหมอลำปล่อยซิงเกิลใหม่ คอยนางข้างเวที ความพิเศษของซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
วันนี้เจมมีผลงานเพลงใหม่แล้วนะครับผมกับผลงานเพลงคอยนางข้างเวทีนะครับเป็นผลงานเพลงสนุกสนุกโจ๊ะโจ๊ะด้านหน้าเวทีให้พี่น้องแฟนเพลงได้ม่วนได้เตยนำกันแน่นอน เป็นผลงานเพลงหมอลำอ่าแล้วก็มันจะมี การร้องที่แหวกแนวออกไปอีก
อืม
ครับผมอย่างเช่นท่อนนี้เลยครับโอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าไปเล่นหลงลมอยู่ไหน อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนแบบจะออกเจ๊กๆจีนๆไหม
เออเออแล้วเพลงของเจมมันไม่มีโกมา
ครับ
เกริ่นเลยมันไม่มี
ปกติมันจะมีเกริ่นก่อนขึ้นเพลงใช่ไหมครับของเจมมันไม่มีมันจะมาช่วงท้ายแล้วก็เต้ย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 แล้วก็มาเนี่ยครับเป็นช่วงจังหวะที่โอ้ไม่ได้เย็นอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ผมว่ามันมันตรงกับคอนเซปต์เราแล้วก็ การร้องของเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่ผมชอบชอบมากกว่าเพราะว่ามันมีความแปลกใหม่
อืม
ในผลงานเพลงนี้ค่อนข้างที่จะหลายจุดเลยที่มันไม่เหมือนเหมือนเหมือนคนอื่นแน่นอนเพลงนี้ได้มาจากแม่จงอางคางซอดแจ้งซึ่งแม่จงอางเนี่ยแกแต่งไว้สักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็แกก็พยายามหาศิลปินที่จะมามาร้องผลงานเพลงนี้อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่ด้วยจังหวะและก็โอกาส
ค่ะ
เจมเข้ามาพอดีแกก็เลยเอาผลงานเพลงนี้มาให้เจม
มีการเอาไปใส่ชุดเพชรไปถ่ายใน เอ็ม วี ด้วย
ใช่ครับผมเป็นการใส่ชุดเพชรแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ มันมันหลายหลายหลากหลายอารมณ์เพราะว่าได้ต้องไปเดินในงานวัดอะไรอย่างเงี้ยครับนึกภาพหลังความเก่าที่แบบเราเคยแบบมาซื้อขนม ให้กันมอบมาลัยให้กันอย่างเงี้ยครับด้านหน้าเวทีแต่วันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้วเขาอาจจะไปตาม พระเอกหมอลำวงอื่นแล้วอะไรเงี้ยครับเจมส์กาขอฝากผลงานเพลงนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับคอยนางข้างเวทีนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจให้กับเจมส์นะครับผมเขาไปฟังยอดวิวให้เจมส์นำเด้อครับในช่องทาง YouTube เจมส์ อาทิตย์หรือติดตามนะครับเจมส์ อาทิตย์ได้ในแฟนเพจเจมส์ อาทิตย์และ Facebook ส่วนตัวของเจมส์นะครับเจมส์ อาทิตย์ได้เช่นเดียวกันครับปันวิวให้แน่เด้อ
ไปค่ะ คอหมอลำต้องถูกใจซิงเกิลนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมตามไปหาชมหาฟังกันเยอะๆนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย